พี่น้องคลิปนี้เว้าหลายได้ละห้างหนึ่งนี่ นี่ในหุ่น เสียงเขาแค่เขาแคกเสียงหมาก่อน ภาพปกติเป็นนี่โอ้ยภาพไหม ห่างก็กว่าอยู่เป็นภาพใหญ่ๆมันเป็นซูมเลยนี่ อืม ขาเหนียวกันว่าอยู่ก็เป็นตัวใหญ่ๆท้ายอยู่ไกลๆหันนะห้างมันน่ะ หันละ ใหญ่ใหญ่ว่าหามห้างมัน ห้างใหญ่ๆไม่อาย เฮ็ดโป๊กคลิปเลย บุมเดี๋ยวนี้คือพอแต่ห้างขาวๆเลยบุมตะกี้หาคือแต่ห้างเหลืองๆ โอ้ยต้นอันนี้ก็หลายหลายบางกล่อง อันน่ะห้างมันน่ะขาวๆอยู่น่ะ นั่นแหละ ออกมาก่อนจูเบิง ชูเบิงครับชูเบิง ตาเลยตาเลย ตั้งกับว่าอยู่ในกล่องก็ได้ ขาตั้งอันโทรศัพท์ก็ได้ฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลม
มาคุยกันไปเถอะ ยังไม่เอาเลย
เออเอาหลด มือนี่พอแต่ห้างขาวๆเลยมือนี่ เจียทั้งเหลืองทั้งขาว นี่ห้างขาวดีดี แล้วข้างล่างก็เป็นแต่ป้าข้าวโพดนี่แหละ อยู่น้ำเหมือนป้าข้าวโพดมาเอาดอกข้าวโพด เอาน้ำหวานนี่ ข้าวโพดล้วนๆเลยนี่ เฮ็ดผู้เดียวได้อยู่เด้อให้ถุงให้หยังไงวะ งามอยู่เด้อล่ะฮัม นี่ถุงละหาใบ ที่ใดบอกข้อหาหังวะ ได้ได้อีดอก ห้างมันใหญ่ไปเลย ห้างละดอกห้างหนึ่ง ห้างแรกแขกหมาน
ไปลง
เออไว้ดีละไปใส่เองนะ ว่าอีกห้างเอาพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามาอยู่ไหมมาอยู่ไหมก็เอาหลุดตัว <laughs> มาอยู่ไหมว่าแต่พ่อแต่ว่าเลี้ยงไว้พ่อกลับมาหาบ่เห็นซ้ำ ยังเหมือน ข่อยไปเกิบโต๊ะขี้ตมอยู่น่ะเห็นไว้ห้าหมงใหญ่ปลามันท่านได้มีลูกพะนะเลี้ยงไว้ก่อน เขาจะไปหาพอเห็นสามเขาเอาไปซ้ำ เอาหลุดตัว นี่ลูกไงเขาเอาน้ำหวานมันดอก เดี๋ยวให้ได้ก่อนที่ท้ายทุกเบิ้งที่ย่าโผดคลิป
ได้แล้วเนี่ย
ได้แล้วก็ แล้วก็เอามา เออ หวานใหญ่ดีดู มันเขาเอาเขาก็เอาไหมต้องจงไว้ไว้ซุมือนี่คนเนี่ยต่อเห็นไว้กัน เอาเบิ่งต่อเขาเอาไปนั่นซ้ำ
ผมแดกซ้ำ
เออเดี๋ยวจะห้อยไฟจูดพุ่น
ลงไว้ไว้เราสู้ไว้เลย
มันปัญหาแต่เฮาเนาะคนอื่นเขาก็หาคือกันเนาะ มันปิดหนายางหลายนี่เขาก็หาอันคือกัน
โอ้โห
ไปเบิ่งอีกห้างห้างหนึ่งก็เป็นสีไม้เอาเดี๋ยวข่อย บ่จงเด้ จงไว้แล้วบ่ท่านเขาแหม่ นี่อีกข้างหนึ่งเห็นอยู่นี่ใบไม้เขียวดีดีกำลังเขียว
มันอยู่มึงไหนวะ
อันละต้นหนามกันน่ะ แล้วตั้งกล้องไว้นี่ก่อนไปใส่ถุงก่อน
มีน้ำมันก็เอารถเหรอ
นั่นบ่ท่านเขาเอาย่านเดียว เอาไปหาจง จงเราว่าดิว่ากลับมาหาเราบ่เห็นซ้ำ
มีแล้วน้ำหวานละเอาเลยปะ
หลายห้างเดี๋ยวว่าหำถุงเขาพ่อบ่กว่าว่าถุงมีน้ำมือแม่
ผมถือไว้ก่อนเอาก่อน จะได้เลย โอ้น้ำหวานไงมีน้ำหวานวะตาหังว่ามี
เอาเดี๋ยว เจ๊จิกเจ๊จิกมันอยากมันอยากกินลูกอ่อนมันกลัว
ว้า ไป
ข้างไงอีเจี๊ยกว่ามันก็น้ำหวานบ่ค่อยได้มันก็อยากกินลูกอ่อนจิ้มจิ้มก็น้ำหวานนะบุ๋มเนาะ
อ้าว
มักอยู่แต่ปลานี่เขาอยู่ปลานี่มันตัดง่ายอยู่ ถ้าอื่นน่ะตัดยาก เป็นมะเกาะสูงโพดบ่อันนี้ ต้องอีกเดี๋ยวว่าเห็น ตั้งสูงโพดว่าหัน มันรักเดียว ก็จะเห็น ได้แล้วกว่า
ได้ละ
นี่ห้างใหญ่ๆเห็ดโปกคลิปวะ ต้นอีหยังมาเป็นสันสันนี่ หาเสียงรถหาเสียงบ่
นะ
เสียงรถหาเสียง มีกะคูมีกะแม่แหลกกะคูแหลกกะละมังเลยเพิ่นว่าโทรศัพท์อ่ะเจ๊เด็กกะคูเพราะอะไรมาตักน้ำเนี่ย สองเครื่องมันก็สิบ่ได้กะละมังอยู่บ่บูม
จัด
เจ้าเขาคิดแบบไหนเจ้าเขาว่ามีเห็นมาแลกคูแลกกะละมังแล้วงานเจ้าที่ไว้แล้วแต่มาแลกไข่แลกหยังแต่ละเจ้ามันแลกบ่คือกันเด้ โทรศัพท์ห่าง กูอยากได้คูได้กะละมังหุ่นแล้วแต่ว่าได้ไข่ก็ดีกันเก็บไว้บ่ได้เฮ็ดอีหยัง ไปถอดกิน ว่าสิได้สิได้บ่เห็นได้เที่ยบ่กันนี่
อู้ประมาณสองอันปะ รวมไปละ
เออกูยังว่ามันเป็นแค่ห้างแปลกๆมันเป็นย่อยห้างมันเป็นย่อยลงข้างล่างแหม่
โอ้น้ำหวานห่างมือมีสองอัน
ห้างแปดบ่
อู้น้ำหวาน
โอ้ย
เดี๋ยวเอาเอาคงมาเรือน้ำหวานกัน
ถุงกับมึง มันก็เป็นจังซี่ นี่ว่าหัวอันห้างมันเป็นโค้งแปลกๆว่ะ โอ้น้ำหวานเฮียซะๆเลยว่ะ
เอาถุงเก้าๆนี่ใส่
มันเป็นห้างเป็นแบบไหน มันคือเป็นหัวน้ำหวานสองอัน โอ้ยถุงมันค่ายอย่างหึ คนยังเป้าอยู่เนี่ย นี่ว่าห้างมันเป็นโค้งแปลกๆเป็นย่อยลงไปข้างล่างอีกไหม
นะที่เราน้ำหวานมัน
โอ้ยเหนียวมือเลยวะตีน้ำหวานมัน บ่เบิ่งดีกว่าห้างเป็นโค้งๆแปลกๆย่อยลงไปข้างล่างไง
โอ้ยโป่งขึ้นไม่ได้มัน หางมันยาวหางมัน
เออก็ห้างมันยาวมันต่อลงไปข้างล่างอีกห้างมันน่ะ ยังหวานก็เป็นห้างมันหยุดลงไปต่อไปข้างล่าง เขียนเป็นห้างกลมนี้จะหยุดออกไปข้างล่างน้อยนึง โอ้เหนียวมือเลยวะ เหนียวมือเบิด มันเฮ็ดห้างแปลกๆว่ามิ้มตัวมือเนี่ย ได้บ่น่ะ
โอ้ตอนมันก็ตกลงไปทางลุ่มซ้ำเอาไว้ครับ
ตอนตอนนี้ยัง
น้ำหวาน
มึงเป่าออกมึงไ่เห็นหัวมันก็มีสองหัว
แล้วทำนี่แหละมันตกมันตกมาทางลุ่ม
แต่หัวเดียวหัวเดียวบ่
เออ นี่หัวเดียวเอานี่แหละ
ใหญ่ทำไหนตอนมันตกลงไปนะ
เครื่องกันนี่แหละ
โอ้
มันตกขอบหอยคนน่ะ
เสียดายแท้ยังว่ายังเป็นห้างเป็นแปลกๆว่ะ
นี่ก็ตั้งแต่สูงเนาะ ที่เท้ามาเข้าใจไหม
โอ้เสียดายอยู่เนาะกลัวอยู่ห้างเป็นรูปฟ้องแปลกๆว่ะ ห้างบ่คือปกติทั่วไป
แปลกๆวะเนาะ
อืมกูจังว่าแต่มึงสิเป่ามึงสิเห็นอยู่เพราะห้างมันหยดลงไปต่อลงไปอีกข้างล่าง
ไม่ตัดปุ๊บงานเสียบจังสิล่ะโยยลงแล้ว
คือจังอันห้างห้างแฝดที่มันเฮ็ดมันก็เฮ็ดแปลกๆกันที่มันเฮาได้ลูกอิ่มห้างแฝดมันเฮ็ด
ลูกลูกเอาหิมวะ
หืม มันกินได้อยู่กว่า
เป็นอายุคำนั่งกินนะจะได้มันโอ้นี่ครับ
โอ้เสียดายเด้พี่น้อง ห้างมันเป็นคล้ายๆห้างมันมีสองหัวไหมวงบ่เห็น
กินโซ่กล้องแน่ฮะ
ตาก็กระตุก ว่า ค่อยอยาก
หายกินโซ่ได้ไหม
อืมจินโชจินเช่ดอก จินโลดแล้วแต่ไม่ โอ้ยขี่บักขี่หยา
แต่แหงหุ้งกูขาดใช่ปะ โอ้โหมันดีอยู่
เสียดาย เสียดายน้ำหวานมันไหม
เออได้ทำนี่ก็คุ้มอยู่นะบ้าน
เสียดายเนาะ ขันตาทางดีแต่ทางใหญ่เด้อผมบ่
ตัดดีแล้วแต่มันยุ่ย ทางมันใหญ่โพดมันนักมันนักมันเฮ็ดผสมดุล เพราะมันบ่เป็นวิศวะดีน่าล่ะ
กูเห็นได้เห็ดหัวใหญ่แล้วหางน้อยๆอยู่ดอกไปข้างล่างเนาะ
เออ มันก็หยวดไปฟังเดียวได้แล้วเนาะบ่เนี่ย เฮ็ดทางไหม
จะรวมแต่กล้องก็ได้ เป็นจะมืดเนาะแดดย้อนแสงก็คือมืด เหนียวมือ
นี่จะออกมาเนี่ยตายมาที่หัว เอาวางไว้นี่บ่
อืม
ย่างหางไปทางลม ขั้นมาขั้นถือบ่
เอาอีกก็ได้
มันขนมาลักอ่ะมึงนั่งฟออยู่นี่ก็ต้องเห็นต้องเอื้อน
เว้ยสิมาหลักกูนี่ เฮ้ยกูย่างกันไปกูนั่งเด่นนี่หนีกัน ต้องเสียดาย ว่าตกลงไปอันก่อนทอกันนี่สินะตกลงขอบหวยมันเกินหวยมันสั้นเหมือนสั้นลงไปแต่มันเอาไปได้แล้ว
พวกความ
อืมเดี๋ยวให้บูมไปหากันก็จะว่าสิไปทายอีก มันก็เห็ดอยู่ต่ำเดี๋ยววะ ไอ้น้องพอเรานี่ข้างบ่เอฟเลยนี่
มันก็ปีไก่
มันเคยอยู่ใส่มันก็มาอยู่ของเก่าอ่ะ ไอ้เห็ดตีงหลายมันยังบินออกมาอยู่ เอาเอกเขาอยู่บ่สูงอยู่มันก่อไผ่มันต่ำๆหนึ่ง เห็ดทางมันแตกแล้วมึงอ่ะ
เอาเลยเฮ็ดว่าแตก
ว้าคือห้างงามเลยว่ะเราไปท้ายมุ้งคุณให้เบิ่ง พี่น้องท้ายไล่นี่แล้วก็แล้วเขาไปท้ายอีกเวียงข้างบ่เห็นห้างมันนี่ ห้างมัน ห้างงามอยู่แต่เป็นแต่เอาออกเนี่ย นี่ท้ายไล่นี่ที่แล้วแล้วก็แล้วไปเวียงท้ายหัวมันเลย
โอ้ยขาดตอนนี้
เอียงขาด
เอียง
เอียงขาด
ออกฟังได้ปะ
ออกฟังกูนี่โล่งดีดีบวม อ่ะฟังที่กูมานั่งทายเนี่ยเดี๋ยวหูหลาย น้องให้ได้ออกมาก่อนมันสิยาวเอาโพดชีพอ่ะ
โอ้หมุนเลย
เอาติดท้ายคือเบิ่งแล้วข่อยออกไปก่อน มาใครหลายเออเออขอหักผมคน
นี่เลยล่ะ
นี่ทำไม เนี่ยโอ๊ย หามเลย ยานตะใบล่มเนาะ
เอาไป เดี๋ยวก่อน ของจะขาดแล้ว
มาเฮ็ดยกโฮมนี่มะ เออค้างไว้นะ
ไม่เนาะ
โอ้หมายให้ตุ้งสูงไว้ตัวเนาะ ต้มดีดีดอก
เอาตัดออก
เดี๋ยวเนี่ยตั้งก่อน
ขาดแล้วนะ
เนี่ยโอ้ย เรียงงาใหม่ไหมทั้งหัวน่ะเออ
โอ้ ว่าแล้วตัว
ไม่เป็นหยังดอกค่อยประกอบเอา งายทั้งหัวมึงหั่นไหม มันก็บ่ได้มัดโอ้ย
เอ้ย
หัวบักใหญ่หัวนี่หัวบักเอฟเลยพี่น้องเลย เอาเลื่อยมาตัดเอาหัวน้ำหวานมันเลย แต่ว่าเหยียบถุงน้ำนิ่มเนี่ยถุงอันน้ำนิ่มนี่ นี่ห้างหนึ่งเด็กก้อนหนาเด็กห้างนี่ เอาก้อนบริท้ายคือเบิ้ง เอาไง เฮ็ดแป๊บเดียว แล้ว ห้างหนึ่งไปบูมเลื่อยนี่ก่อน
มาต่อไป สันโคตรบ่
ใส่พอพอละหักเอาหำอย่ามันล้นตุบไหม หักเอา กล้องก็ล่มดีดีมันเป็นไม้ใบไผ่ไหม
พอวะ
หืม พ่อหรอกกออันอยู่บ้านยังมีสองห้างกันบ่ พ่อกับพ่อตัว เงินจังหาไหม มันเบิดปลาหาหรือปออยู่นี่
บ่ฟังคนนี้ฟังเก้าหอหังนี่ฟังคน
เออไว้หามืออื่นก็บ่ปลาแถบนี้มึงหาเบิดไปเนี่ยฟังเนี่ย
ไป
หาเบิดแล้วก็แถวเนี่ย
เอ้ยหังนึงครับครับ
ไปไปหาหนึ่งกับพ่อว่าเฮา น้องไปทายซื้อเบิ่งอีกให้ไทยเห็นดีนะฮะนางให้บูมถือเอา น้องมันเอาแล้วคอยว่าแต่สิเอายากๆไหม มันถือมาแล้ว เขาจะยืนคุยอยู่ อืม นั่นแหละ นั่งขาวๆ
ยังไม่มีลูก
ไม่ลูกเอาตัวน้ำหวานนะนี่ ห้างเอาไว้หันกับบันห้างใหญ่นี่ นี่
ไปหาอยู่รอบบ้านเนาะเติมอีกจะห่าง
เอาอีกยุกก่อน
ไปหาอยู่บ้านกู อยู่ย่างลงไปเบิ้งมองป่าครับ บ้านนี่เนาะพักอุทธรณ์ย่างลงไปหาแป๊บเดียวก็
มาสิหาหมองตั้งไหมโอ้ หาหมอง ตั้งเงินโทรศัพท์ เนี่ย จับก็จับผิดไล่ตั้งหาก
เบิด เ
ตรงนี้แหละข้างแดงไปไปทายเบิ่งอีกที่นี่กระดุงเอา ห่อนแดด
ไปไปไป
พี่น้องคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่ตัวแต่บูมาสิไปหาอัน ยวนเนี่ยแถวหน้าอยู่ข้างหลังนี่แหละ แถวบ้านนี่แหละไปไปเบิ่งหมองปลานั่นไปแต่หาปลา นี่ไปซ้ำนี่แหละพี่น้องบ่หลายอยู่หันอยู่บ้านมันก็ยังอยู่ห้างเหมือนไงเลยสองห้างอยู่บ้านหมู่บ้านนี่ ข่อยหาไปหมู่บ้านนี่ข่อยว่าเซียนข่อยถ่ายคลิปแล้วข่อยว่าต้านข่อยตัดคลิปเสร็จแล้วข่อย จ้องไว้ไหมข่อยเลยคลิปอันคลิปมูต่อกันลบทิมเบิดบัดที่นี่ หาบ่เห็นซ้ำคือจังว่าลบคลิปไปเลยไหม แม่ข่อยต่อคลิปไว้แล้วบ่ได้ซ้ำคลิปข่อย แต่ในสองห้างมีแต่ห้างใหญ่ๆดอก สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ข่อยเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อแต่ฮอดเนี่ยเขาก็ถ่ายซื้อเบิ่งดอกเมยแล้วก็เรียกถ่าย ถ้ามีคนเบิ่งนั่นถ้ามีคนเบิ่งก็สิขานถ่ายเนาะคนเนาะ แล้วคลิปนี้ก็มีอย่างไรจ้าสวัสดีจ้าทุกคนไปกันเด้อ